เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame pangpond ตอนนี้มาอยู่ใน The Joy of Creation Reborn part ที่ 2 อีกเช่นเคย ซึ่งหลังจากที่แล้วผมหนีเจ้าเฟรดดี้อยู่ในบ้าน หนีเฟรดดี้อยู่ในบ้านก็เก็บของจนเรียบร้อยเลย ซึ่งหลังจากเล่นเฟรดดี้เรียบร้อยใช่ไหมแต่คราวนี้จะเป็น บอนนี่ โอ้โห บอนนี่ไม่รู้ว่ามันจะยากขนาดไหน น่าจะยากกว่าเฟรดดี้ซะมากกว่านะ ซึ่งแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ แต่ว่าของที่เก็บไว้มันจะ random เลย random ทุกที่จนหาแทบไม่เจอ น่าจะส่อง random มั้งประมาณนั้นแหละ ผมน่าจะเดาออกมั้ง ซึ่งไม่รู้ว่า ไอ้บอนนี่เนี่ย มันจะวิ่งเร็วขนาดไหนแต่ว่าสถานที่มันจะคืออะไร ไปชมกันเลยครับมา สถานที่มันคืออะไร ผมก็อยากรู้นะ <laughs> เอามาเตรียมตัวเลย basement อ๋อ มันอยู่ห้องใต้ดิน It's night Bonnie คราวนี้เจ้าหนีบอนนี่มันอยู่ใต้เลย ชั้นใต้ดิน ห้องชั้นใต้ดิน มันจะน่ากลัวขนาดไหน <laughs> มันไม่ได้น่ากลัวหรอกแค่วิ่งไล่จับ ง่ายๆ คือกระต่ายวิ่งไล่จับคนเนี่ยนะ โอ้โห นี่ก็เปิดมา แสงไฟ โอ้โห อะไรแสงไฟประมาณนั้นแหละวิโปสเตอร์ เปิดเก็บตีเดี๋ยวก็หมดเวลาหรอกเว้ย โอ้ย ไอ้นี่ก็เหนื่อย วิ่งแป๊บเดียวมันก็เหนื่อยเลย เสียงเดินใช่ไหม ต้องจับตาไว้ ถ้าที่เสียงเดินมันต้องวิ่งหนี โทรศัพท์โทรศัพท์ มายัง มายังวะ เฮ้ยยันแน่ เชียร์แล้วกูว่าไม่เค เฮ้ย เหลือหนึ่งชิ้นแล้ว กูว่าไม่สวย มันอยู่ไหนวะ โอ้ยแสงไฟฉายนี่มันก็เวียนหัว ปิดก็ได้ เสียงเดิน มันเข้ามาใกล้กู ไม่ทันแล้วแน่นอน ไม่ทันแล้วอีกหนึ่งชิ้น เดี๋ยวต้องหาคนว่ามันอยู่ไหน โอ้โห นี่ก็เสียงเฟรดดี้ เดี๋ยวดิเฮ้ยทำไมใครหัวเราว่าเฟรดดี้แน่นอน เดี๋ยวต้องหาของว่าอีกชิ้นเดียวมันอยู่ไหน มันมาแล้ว โอ้ย มันอยู่ข้างกู โอ้โห หางตามาอยู่ข้างเราเลย โอ้โห แถมไอ้บอลนี่มันก็ต่อยหน้า มันจะหลอกขนาดไหนวะเนี่ยทำไมมันต่อยคิดได้ไงวะ มันไม่ได้น่ากลัวหรอก มันก็ต่อยเฉยเลย โอเค เหมือนเดิมนะ ไอ้ไฟฉายนี่มันก็วิ่งปัดปาดเลยมองไม่เห็นเดินชนเลย ไม่เข้าใจโอ้ยโอ้ยนี่ก็ ขวางทางทางตันทางตัน นี่ก็ไม่มี เพียงความว่างเปล่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ มันอยู่ไหนโอ้ยนี่ก็ไม่ใช่ทำไมหนังสือกลายเป็นเหมือนแสงเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ของมันอยู่ไหน อย่าหานะไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียนเฮ้ยอีก20 กว่าวิแล้วนี่ไงโทรศัพท์ ปิดแสงก่อน นี่ใช่ไหมว่าแล้ว อยู่ไหนวะ มันมาแล้วมันมาแล้ว เสียยัง หนึ่งชิ้นมันอยู่ไหนเฮ้ยมันเข้ามาใกล้กูแล้ว หนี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 โอ้ยดี หมดเวลา เวเนยหมดเวลาอยู่ได้โอ้โห อุตส่าห์เก็บหนึ่งชิ้น เราจะหลีกเลี่ยงเจ้ากระต่าย กระต่ายอัปลักษณ์เอ้ยหน้าหายไปครึ่งหนึ่งเลยว่าแต่โปสเตอร์ จำได้ว่าเป็นโปสเตอร์ใช่ไหมอุ้ยนี่ก็ไม่ใช่ เอ๊ะเดี๋ยวหาก่อนหาของก่อน มันอยู่ไหนเดี๋ยวถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวต้องรู้ก่อน เอ๊ะอยู่ที่ไหนวะ เฮ้ยของชิ้นเดียวหายอยู่ไหนวะได้เป็ดตาลักซ่อนใช่ไหมวะเนี่ย แอบก่อนแอบก่อน เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เว้ยยังกระข่าววงกตเลยดูดิ โอ้ยมันมาแล้ว เดินไม่กี่ก้าวนี่ก็เสียง โอ้ยมันมาแล้ว เสียงวิ่งกูจำได้เลยนี่แหละคือเสียงวิ่งที่มาของกระต่าย โอ้ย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 นี่ก็เดินเวียนเดียนอยู่ได้เอ้ย ทำไมวะอะไรวะสีแดง ไม่ใช่ไม่ใช่ กูไปก่อนกูไปก่อน หลบแม่งก่อน มายัง เจ๊งดิให้หาของสิเฮ้ยไม่ใช่เวลามาเล่นไล่จับกระต่ายโอเค เฮ้ยหรือว่ามันจะอยู่ทางนี้ เฮ้ยมันมาแล้ว มันอยู่ไหน มาทางไหน มาทางไหนวะ กูไม่รู้มันมาทางไหน นี่ไงมันมาแล้ว หลบหลบหลบไว้ก่อน เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ เอ้าเบอร์มันไม่มาดิมันรู้ได้ไงวะเอ้ยมันช่างน่าสงสัยเลย อุตส่าห์วิ่งหลบตรงนี้แล้วมันหาเจอ โอ้โหรีบเก็บของได้เลยไม่ใช่ว่าแล้วปิดตาลักซ่อนอยู่มันอยู่ไหนวะ ฝั่งนี้มันมาจำได้อันนี้ไง เสียงเดิน มาแล้ว เก็บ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  come on come on บอล come on ไปเฮ้ย อะไรวับลุงตู่วิบวับวิบวับ ช่วยด้วย คนบ้าไล่ตามเอาอีกระต่ายเวนมันอยู่ไหนนี่ไงโทรศัพท์ โอ้ยไม่ใช่เวลามันเหนื่อยแล้วนี่กูออกกำลังกายที่ห้องใต้ดินเนี่ยนะบ้าจะตาย อีกชิ้นเดียวกูว่าไม่ทันมันอยู่ไหน อีกชิ้นเดียวนี่ไง หมวกวิเศษถึงเวลาไปหาบอนนี่แล้ว กระต่ายน้อยโอ้โหต่อยหน้าจมูกหักเลย เฮ้ยแต่ว่าคลิปแม่งสั้นเลย6 นาที โอ้โห6 นาทีนี่หว่า เฮ้ยสุดยอดว่ะเก็บของเลยโอ้เรียบร้อยเลยออกก่อนออกเมนูก่อน เฮ้ย ได้แล้วเว้ยเฟรดดี้ก็นานส่วนบอนนี่ก็แป๊บเดียว นี่ไง ได้แล้วไอ้สองตัวติ๊กถูกเรียบร้อยโอ้โห อะไรจะเชื่อขนาดนั้นวะ ดูดิ ผม ตอนนี้ผมกำลังเก็บของอยู่แต่เจอบอนนี่มันอยู่ห้องใต้ดินแล้วก็เก็บปั๊บแล้วก็สักพักเนี่ย ผมไปเจออันสุดท้ายก็คือหมวกไงโอ้โห สุดยอดเลยว่ะเอาว่าแค่นี้ก็บอกนะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ผมนะเดี๋ยวผมเราจะมาทำ part ที่3ซึ่งตัวต่อไปนั่นก็คือชิก้า และก็ฟ็อกซี่นะ ฟ็อกซี่ โอ้ฟ็อกซี่มันก็น่ากลัวดี ต่อไปจะเป็นชิก้าซึ่งไม่รู้ว่าชิก้า มันจะวิ่ง เร็วขนาดไหนวะ แล้วก็จะอยู่สถานที่ใดเอาว่าแค่นี้ก็บอกนะเดี๋ยวถ้าใครกดไลค์เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพูดซ้ำแล้ว ถ้าจะเล่นเกมนี้ดิเดี๋ยวเราจะมาทำชิก้านะเดี๋ยวจะทิ้งคอมเมนต์ได้เลยแต่สำหรับวันนี้ ผม hastgame pangpond ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูงชาวโลกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ย